สวัสดีครับจากร้าน EV PROSHOP นะครับ วันนี้ทางร้าน EV PROSHOP มีรถตัวใหม่เข้ามานะครับ จะเป็น 3 ล้อมีหลังคานะครับผมจากโรงงานเลยนะฮะเป็นแบบ 2 ตอนนะครับ จะคล้ายๆกับรุ่น EV-S7 นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น EV-S6 จะเล็กกว่านิดนึงนะฮะแต่สเปคไม่ได้ด้อยแตกต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ EV-S6 นะฮะ จะอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะครับลองเข้ามาดูสีฟ้าก่อนนะครับ สีฟ้านะฮะ นี่สีฟ้าตอนนี้มีหลายคันอยู่ครับ สีแดงก็มีหลายคันอยู่นะฮะ สีขาวนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบางส่วนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวที่สามารถ ทดสอบให้ดูได้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็ไว้โชว์ให้ลูกค้าดูอยู่นะครับ EV-S6 นะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกันกับในส่วนของ EV 40X นะฮะ ไซส์ใกล้เคียงกันครับ อาจจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างนอกเดี๋ยวครับ ข้างนอกจะมีจอดอยู่ 2-3 คันนะฮะ โอเค นี่ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวตรงนี้จะเห็นชัดนิดนึง นะครับ อันนี้คือสีขาว ครับ แล้วก็สีแดง เดี๋ยวผมจะสาธิตคันนี้ให้ดูแล้วกัน นะครับ EV-S6 นะครับ ตัวนี้จะไซส์เล็กกว่า EV-S7 ลงมานิดนึงนะครับ แต่สเปคก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ 650 วัตต์นะฮะ แบตเตอรี่ 60 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ จุดเด่นของ EV-S6 นะฮะ ก็คือหลังคา นะครับ มาพร้อมตัวรถเลย นะฮะ built-in มาเลยนะฮะ สังเกตนะฮะ ก็คือจะมีคอนโซลด้านหน้านะฮะ ก็คือทำสีเดียวตัวรถเลยนะฮะ ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ชิ้นหน้านะครับ นี่คอนโซลรถนะฮะ ตัวคอนโซลเนี่ยก็คือสามารถวางแก้วน้ำได้วางของได้นะครับ จะเป็นคล้ายๆกับตุ๊กๆคันเล็กนิดนึงนะฮะ ตัวนี้จะคือได้เบาะ2ตอนนะครับ โอเค ก็ในส่วนของล้อนะฮะ ล้อตัวนี้ก็จะเป็นล้อ10 นิ้วนะครับ ล้อขนาดใหญ่เท่ากับ S7 เลย 10 นิ้วเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีสิ่งที่ได้มากกว่า S7 คือตัวไหนนะฮะ ก็คือว่าด้านนี้เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ 650 วัตต์ พร้อมเกียร์สโลว์นะฮะ ทำให้มีกำลังขึ้นทางลาดชันได้ดียิ่งขึ้น นะครับผม เดี๋ยวลองดูรอบๆนะครับ นะตัวนี้จะมีตะกร้าหลังด้วยนะครับ จะมีตะกร้าหลังนะฮะก็เป็น2ตอนที่มีตะกร้าหลังนะครับ ตัวโครงสร้างหลังคาฮะจะค่อนข้างแข็งแรง จะไม่ค่อยมีเสียงอิดแอดอิดแอดนะฮะเพราะตัวนี้มันเป็นหลังคาที่ built-in ขึ้นมาเลยนะครับไม่ใช่หลังคาเรามาประกอบขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ แล้วตัวนี้ได้เรื่องช่วงล่างฮะช่วงล่างค่อนข้างนุ่มฮะ เดี๋ยวนะครับผม ลองขยับให้ดูนะฮะเนี่ยฮะ ช่วงล่าง นะฮะช่วงล่างค่อนข้างนุ่ม ตัวนี้จะมีสปริงทั้งหมด4ตัวนะครับสปริงทั้งหมด4ตัวเลยนะฮะเพื่อซับแรงนะครับมีโช้คอัพคู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็น โช้คอัพน้ำมันนะครับ10นิ้วเหมือนกันนะครับ โอเค คันนี้นะฮะ EV-S6 นะครับก็คือจะมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะครับเป็นที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมลอง เปิดให้ดูนะฮะ นี่นะฮะที่ปัดน้ำฝนไฟฟ้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ หน้าจอนะฮะ กับ ตัวนี้จะมีหน้าจอให้นะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ บอกความเร็วระยะทางระดับแบตเตอรี่นะครับ เขียว3ขีดนี่คือเต็มนะครับแล้วก็มีแดงขีดหนึ่งอยู่ข้างล่างก็คือไว้เตือนว่าแบตใกล้จะหมดนะครับ มีเกียร์เดินหน้าถอยหลังถอยหลังไม่เสียงนะครับเดินหน้าไม่มีเสียง ความเร็วมี3ระดับนะครับ โอเค แล้วก็เปิดไฟหน้านะครับรุ่นนี้จะเปิดไฟหน้าที่สวิตช์นะครับ สวิตช์กุญแจนะฮะ พอเราเปิดขึ้นมาแก๊กหนึ่งก็คือ เป็นการเปิดสวิตช์ใช้งานนะครับหมุนไปอีกแก๊กหนึ่งก็คือจะเปิดไฟหน้าแล้วไฟหน้าติดแล้วนะฮะ โอเคไฟหน้าก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ ครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะเสียงแตรชัดเจนนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะฮะในส่วนของเบรกด้านขวาเบรกหน้านะครับด้านซ้ายเบรกหลังนะครับสามารถล็อกได้ด้วยนะครับ กำเข้ามานะฮะกดปุ่มลงไปแล้วก็ปล่อย อันนี้ก็คือเป็นการล็อกเบรกนะฮะเพื่อกันรถไหลนะฮะ หรือถ้าลูกค้าไม่ถนัดสามารถดึงเบรกมือด้านข้างก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ยกขึ้นนิดนึงกดแล้วก็ปล่อย นะครับแล้วก็มีเบรกเท้าก็คือเป็นเบรกหลังนะครับเป็นเบรกเท้าเหมือนกัน ครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะครับ เปิดสวิตช์เปิดไฟหน้านะครับ เกียร์ไฮก็คือกดลงนะครับเป็นเกียร์ไฮ เวลาเราเร่งปุ๊บ มันจะพุ่ง จะค่อนข้างเร็ว นะฮะเนี่ยการออกตัวดีมากครับ เตอร์เขาดีครับตัวนี้ เนี่ยถอยหลังก็คล่องนะฮะ โอเค ความเร็ว เนี่ยนะฮะ อัตราเร่งดีมากนะฮะ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่า ลูกค้า จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ low นะครับ ผมเปิดเป็นเกียร์ D ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่มีเสียง จอดรถให้สนิทนะครับ แล้วก็ยกขึ้นนะฮะ แล้วก็เร่ง ตัวนี้จะเป็นเกียร์ low แล้วนะฮะ เกียร์ slow นะฮะ คือจะออกตัวกระชากกว่าเดิมนิดนึง แต่ความเร็วจะ ไม่ได้มากนะฮะ ถ้าสมมติว่าเราใช้งานเสร็จเรา กดลงไปนะครับ แล้วก็เร่ง นี่ก็คือเป็นเกียร์ high แล้วนะครับ โอเค ครับผม อันนี้เป็นไฟหน้านะครับ ไฟท้ายก็จะอยู่ตรงบังโคลนนะฮะ ตัวนี้ นะฮะ คือจุดเด่นนะฮะ ก็คือรุ่นนี้เป็นหลังคา มาพร้อมจากที่โรงงานนะครับ มีคอนโซลหน้า มีชุดหน้าเหมือนรถตุ๊กๆคันเล็กนะครับ โอเค งานดีครับ ตัวนี้งานดี โครงสร้างแข็งแรงนะฮะ ที่โยกๆนี่คือโช้คนะฮะ โช้คขยับนะครับ แต่ตัวหลังคาจะไม่มีเสียงนะครับ โอเค ครับ ก็ในส่วนของ EV-S6 นะฮะ ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อนะครับ ร้าน EV PROSHOP นะฮะ www EV PROSHOP หรือกด 0926546562 ขอบคุณมากครับ